สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้ะ <laughs> Bonjour mes amis français ça va <laughs> มาพี่น้องจ้าสวัสดีทักทายทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นก็ขอบคุณที่มารับชมให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ยายศิริพรงดเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะคน <laughs> งานหลายแน่นั่นนี่โน่นนั่นบ่ค่อยมีเวลาเด้อค่ะเด้อเอากับไปตาม นี่เลยพี่น้อง ชิวๆผู้ใดเฮ็ดเก่งเฮ็ดปังก็เฮ็ดไปได้อจ้ะเด้อบ่ว่ากันมากินกาแฟ มื้อนี้ตื่นสวยอย่างน้อยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้นอนดึก <laughs> เดี๋ยวบอกสู่ฟังกึบก่อนกึบกาแฟก่อนจ้ะ เมื่อคืนนี้นอนดึกพี่น้อง โซตาเรื่องเงินนั่นเรื่องนี้กับหลานๆ <laughs> คุยกันเรื่องกลับบ้านละ หลายอย่าง แล้วเลิกงานมากับ4 ทุ่มเมื่อคืนในฮอดบ้านก็4 ทุ่มกว่า งานก็หลายพี่น้องเอ้ย เสร็จจากกัน holiday ว่ากล้องแล้ว คนเขาพาลูกมาเที่ยวเนาะ เอามาสามคนสี่คนห้าคน กลับไปแล้วลูกเปิดโรงเรียนแล้ว ฝรั่งเศสเปิดโรงเรียนเปิดเทอมเมื่อวานนี้เพื่อนวันจันทร์เปิดเทอมวันนี้ บัดนี้อัน พวกนั่นน่ะกลับไปเบิดแล้วบัดนี้เป็นที่เป็นพวกแข่งรถได้บัดมาพี่น้องพวกแข่งรถมา แล้วก็พวกประชุมเอิ้น séminaire ประชุมนั่นประชุมนี่สรุปใกล้สิ้นปีละประชุม เพราะว่าที่ทำงานยายศิริพร มีหอประชุมจ้ะ ขออภัยนะคะมันห่อน อาจที่ปูจักหน่อย <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติของคนยุโรปเนาะจ้ะนะ มาใส่ปิด เหมือนบ้านเขากับบ่แม่นละอยู่นี่ มันฮ้อน มันบ้านเขาก็อยู่ใส่เสียมาแกล้งเลยพี่น้อง ฝรั่งเศสอากาศยังร้อนอยู่ เปิดพัดลมอยู่พี่น้อง เปิดพัดลมมันพัดเจ้าของ ตอนนี้ฝรั่งเศสก็เท่าไหร่วะ อันนี้9 โมงบ่ อีก5 นาที9 โมงพี่น้อง อากาศฝรั่งเศสร้อนแดดจ้าอยู่บ่ ฮ้อนฮ้อน ไปงานก็ฮ้อนคือเอา กลับมาต้องอาบน้ำสระผม เพราะสระบ่ได้เหนียว เหงื่อแตกพี่น้อง สระเสมอเสมอ วันสระสองรอบ สระยามเช้ายามแลงมาเลยมาก่อนนอนสระอีก ผมหน่อยๆ3 เส้นแห้งไว้เป็นหยัง <laughs> เป่าเป่า2 นาทีแห้ง เนาะ ไม่ไปพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ก็ลุยอย่างเดียว อย่า ไปพะวงแต่นั้นอยู่ อันยามปังมันที่ปังดอกคันเดียวเพิ่นคิดอยากดันเพิ่นก็สิดันดอก แม่นบ่ เดี๋ยวสิพยายามไปเยี่ยมบ้านเพื่อนใหม่อยู่ให้กำลังใจ เดี๋ยวอีถอนหลังคา <laughs> เดี๋ยวเขาอีถอนหลังคาพี่น้องจะบ่ทันได้มีเวลา ก็บ่ได้ว่าดอกว่า ผู้ใดที่ถอนบ่ถอนก็สร้างเพราะว่าการที่ติดตามนี่คือเขาชอบพี่น้อง เขาชอบเขาอยากเบิ่งเขาเขาอยากติดตามเขาคันที่มาคิดว่า อยากเอาแค่ซับสไครบ์ก็ไปหาเขาเขาเลี้ยวก็เลี้ยวหนีดอกพี่น้องจ้า เอาหนีเขาบ่มาซ้ำ <laughs> ก็บ่ได้ว่ากัน สบายสบาย เอาสมองเวลาไปคิดเรื่องเฮ็ดบ้านจั่งใดน้อเฮ็ดแบบใดน้ออนาคตพู้นพี่น้องจ้า ค่อยสิไปรอด กลับไปอยู่บ้านสิเฮ็ดแบบใดค่อยสิไปรอดสิเฮ็ดหยังทำธุรกิจหยังน้อยๆค่อยสิไปรอด ต้องคิดเด้อพี่น้อง ต้องคิด ต้องคิด ไปอยู่บ้านคันไปอยู่ซื่อก็บ่ไหว ต้องหาแนวเฮ็ดพี่น้อง เพราะว่ายายสิบ่ทำความสะอาดนี่เข้าปีที่19แล้วพี่น้องจ๋า เข้าปีที่19ปีแล้ว ทำงานไม่ถูกที่10ปีก็ไม่รวย แม่นความเขาพี่น้องจ๋า ยายสิว่าเฮ็ดมาเข้า19ปีแล้วก็บ่เห็นรวย <laughs> บ้านยังบ่มีอยู่อยู่ จักเอาเงินไปไส นั่นล่ะประมาณนั้น <coughs> เฮ็ดธุรกิจอิหยังก็บ่รู้ล่ะถ้าเบิ่งเอาว่าสิเป็นแบบใด <laughs> เงินน่ะมีไหมพี่น้อง <laughs> แม่นบ่เงินน่ะมีไหมสิไปเฮ็ดธุรกิจแม่นบ่ <coughs> ถือกัน โชคดีลาภลอยมาใครดิ ตัวเป็นหยังให้ไป ขายส้มตำไก่ย่างก็ว่าไปแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป อันใดมันสิ เป็นของเฮามันก็ต้องมาล่ะพี่น้องจ๋ามันต้องมา มันต้องเป็นไปละ มันต้องมีทางออก มันต้องแบบว่ามีหนทางคิดว่าเออเฮ็ดแบบใดดีวะ ค่อยสิมีเงินเข้าบ้านนะพี่น้อง ต้องคิด เพราะว่า โลกโซเชียลก็ดีอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ช่วยชีวิตให้เฮา อิหยังได้ดอกพี่น้องชิวๆเพราะบ่เหงาซื่อ การเฮ็ด YouTube หรือว่าเฮ็ดบ้านสีฟ้าอิหยังก็ช่างเฮ็ดไปพอคลายเหงาซื่อ ถ้าเฮามีแนวเฮ็ดอื่นเฮาก็เฮ็ดไปพี่น้องจ๋า อันนี้เฮาเฮ็ดช่องไปม่วนๆช่วงที่เฮาว่า อยู่ผู้เดียวมันเซ็งมันหยังไปเพราะมีหมู่แต่ว่า คันมีแนวอื่นเฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดรายได้มันสิดีกว่าพี่น้องเอ้ย ตามนั้น อันนี้คือว่าเป็นงานอดิเรกเฮ็ดแก้เหงาซื่อเด้อจ้ะเด้อ มันจริงจังบ่ได้ดอก มันจริงจังบ่ได้ เพราะว่า จักเขาสิจ่ายบ่จ่ายเห็นไหม เหรียญก็ขึ้นหน่อยก็เลยคร้านเยี่ยมบ้านหมู่วันเถาะไป ก็เป็นกำลังใจให้หมู่อยู่ แต่ว่าหากสิให้ไปนั่งเฝ้านั่งหยัง บ่เฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้องคิดอนาคตข้างหน้า สิมาหมกมุ่นอยู่กับจั่งซี้บ่ได้ เฮาต้องใช้สมอง เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเด้อค่ะเด้อ สู้โลด ผู้ใดมีเวลาก็แล่นโลด พวกเจ้าสิแล่น แต่ข่อยบ่แล่นแล้วเด้อค่ะเด้อ ข่อยลงไปซื่อๆ เอาแต่สิพี่น้องคนนอกเพิ่นสิมาเบิ่งบ่เบิ่งก็ซ่าง ประมาณนั้นเด้อ โอเคพี่น้องจ้า 6-7 นาทีก็พอแล้วเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ อิ่มแล้ว <laughs> ที่ได้ไปหาวิตามินซีมากิน ที่จริงวิตามินซีก็กินทุกวันที่ 1 พี่น้องจ้า ความที่ว่าเฮาเหนื่อยเฮาลืม มื้อนี้วันที่หยังแล้ว มื้อนี้วันที่ 3 แล้ว <laughs> สายมาแล้ว <laughs> สายมา 2 มื้อพี่น้องจ้า ต้องกินวิตามินดี กินเดือนละครั้ง เฒ่าแก่มาแล้วแต่ลืมดูแลเจ้าของนะพี่น้องเด้อ จดไว้อย่างดีลืมเสย จดไว้วันที่ 1/9/24 ซั่น ลืมเสย นั่นแหละ นั่นแหละ เอาเวลาไปสนใจเจ้าของพี่น้องจ้า อันนี้ก็นัดหมอ สิไปหาหมอ แดกมาโตเขาเอิ้นเนาะ เพราะว่าผมร่วง ช่วงนี้สิพยายามดูแลเจ้าของพี่น้องจ้า ทั้งผมร่วง ทั้งนี่โน่นนั่น พวกเจ้าเห็นบ่นี่ แขนข่อยด่าง สิไปหาหมอแดกมาโต หมอผิวหนังพี่น้อง ที่ว่าคันๆ น่ะ พวกเจ้าคันติดตามยายศิริพรสิรู้อยู่ คันๆ น่ะ สิไปหาหมอว่ามันสิเซาบ่ นำแขนพับเลยพี่น้องจ้า บ่หาย ทายาอยู่ 3 อาทิตย์ก็บ่หาย มันบ่ถึงแหละ ต้องไปหาใหม่ เฒ่ามาแล้วเป็นไปทั่ว ขอเวลาดูแลตัวเองก่อนเด้อค่ะ เด้อน้องๆ จ้า นั่นแหละ ผมกะร่วง เพราะว่าที่ยังฮู้ว่า เลยก็นี่ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มันยาว เดี๋ยวจะบอกสู่ฟังว่าเป็นหยังคือเกิดอาการผมร่วง แล้วก็แบบนี้เพราะอีหยัง คลิปหน้าสิมาบอกสู่ฟังเด้อจ้ะเด้อ นั่นแหละ รู้ไว้ใช่ใส่บ่าแบกหาม เดี๋ยวบอกสู่ฟัง เพราะว่าเอาเท่านี้ก็พอ เพราะว่า 8 นาทีกว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวลองเป็นหยังคือผมร่วงกะทันหัน ในเมื่อเฮาอยู่ดีๆ อยู่ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สมาฟังว่าเป็นหยัง โอเค ขอบคุณจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ฮักทุกคนเด้อ รักทุกคน สู้ๆ จ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ